เมื่อไหร่คนที่ใช่จะเข้ามาแบบไหนเจ๋งที่สุดสำหรับคุณนะคะ มันตรงหรือเปล่าเนาะ แล้วคนที่เข้ามานะคะจะเป็นยังไงนะ โอเค มาเปิดไพ่สนุกสนุกกันสักสามกองนะคะ คุณลองเลือกดูนะคะ สามกองเนี้ยคุณชอบกองไหนนะ แม่หมอจะเปิดให้นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม เลือกเลยจ้ะ ถ้ากองหนึ่งเหรอคะ ว้าว คนที่จะมาหาคุณเหรอคะ เป็นคนที่แบบ เอ่อ ขี้อ้อนนะคะ เป็นคนขี้อ้อนเนาะ แล้วก็ถ้าเขาเข้ามาหาคุณน่ะ เขาจะทำตามทุกอย่างที่คุณบอกเลยนะ เขาจะซื่อสัตย์นะ คุณชอบผู้ชายแบบนั้นหรือเปล่า คุณชอบผู้หญิงแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เขาจะขี้อ้อนเนาะ แล้วก็จะคอยเรียก เขาจะเรียกหาคุณตลอดเวลาน่ะ เขา เอา โอเค เขายอมให้คุณเป็นผู้นำแล้วกัน นั่นนะคะ จะน่ารักแบบนั้นนะคะ คนนี้เหรอคะ คนนี้จะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่เขารักคุณเลยค่ะ เอ่อ เหมือนข้างนอกจะแบดบอยนะคะ แต่ ดูดิคะ ดูดวงตาเขาดิคะ ลึกซึ้งไหมคะ เป็นคนที่สัมผัสความรัก จากหัวใจนะคะ คุณ ถ้าคุณจะสัมผัสรักเขาต้องรักจากข้าง ข้างในเขานะ ภายนอกเขาอาจจะไม่ได้ดูหล่อดูอะไรมากมาย แต่เขารักคุณแน่นอน คุณได้ คุณได้อันนี้นะ ว้าว คนนี้เหรอคะ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้ง perfect เลยนะ เออ แต่ก็ระวังนะคะ คนนี้จะมีคนหลงไหลเขามากเหมือนกันนะคะ แล้วแต่นะคะว่าสไตล์คุณเป็นแบบไหนโดนใจกันหรือเปล่าบอกแม่หมอด้วยนะจ๊ะ